ผึ้งเป็นสัตว์มีพิษนะครับ ควรอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบ วันนี้มาพบกับพวกเรานะครับ ช่อง Beekeeper Thailand นะครับ เราได้รับแจ้งจาก หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ไทรน้อย มีผึ้งมาทำรัง อยู่ใน ฐานวาง กระถางต้นไม้นะครับ เราก็มาดำเนินการจัดการย้ายผึ้งออกให้ครับ ครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็ยก กระถางฐานรองกระถางต้นไม้นะครับ เข้ามาในมุ้งเลย จากนั้นเราก็เตรียมสถานที่ ให้กระฉับกระเฉงหยิบจับของได้สะดวกนะครับ ทางเจ้าของบ้านแจ้งมาว่าผึ้งมาทำรังในกระถางต้นไม้นะครับ หลายเดือนแล้วครับ และเมื่อวานเจ้าของบ้านได้ ตัดแต่งต้นไม้รอบๆ แล้วโดนผึ้งต่อยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็เปิดกล่องมานะครับ เอาคอนออกมานะครับ จากนั้นเราก็ ดูรวงผึ้งนะครับ ว่าเราจะจัดการกับเขายังไง จะตัดรวงออกมายังไง ให้บอบช้ำได้น้อยที่สุดนะครับ น้องๆผึ้งเริ่มหึงแล้วนะครับ ผึ้งหุ้มรังอยู่เยอะมากครับ มองไม่เห็นเลยว่าเขายึดติดกับ ตัวกระถางต้นไม้ยังไง ต้องค่อยๆค่อยๆจัดการนะครับ ค่อยๆปัดตัวออกนะครับ เราก็ดูว่าเขาทำรวง ติดกับ กระถางด้านไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดรวงเขาออกมา เซตลงกล่อง และนำไปเลี้ยงต่อนะครับ ทุกขั้นตอนนี้ควรอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ เด็กๆถ้าดูคลิปนี้นะครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ ครับ เราค่อยๆเอามีดนะครับแซะ รวงของเขานะครับที่อยู่ติดกับกระถาง ค่อยๆแซะ ให้เขาขาด ออกมาทีละนิดนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงรวงเขาออกมานะครับ ดึงมา ด้วยความเบาที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆหานางพญาไปด้วยนะครับ นางพญาผึ้งจะอยู่ ในรังนี้นะครับ รวงแรกครับรวงแรก เราไม่เจอนางพญานะครับ ค่อยๆแซะรวงที่2ออกมานะครับ ต้องเบามือให้มากๆนะครับ เพื่อที่ผึ้งเขาจะได้ไม่ตกใจ แน่นมากครับเขายึดติดอยู่กับกระถางนะครับ และประชากรเขาค่อยหนาค่อนข้างจะหนาแน่นมาก เราก็เลยต้องค่อยๆนะครับ เพื่อที่มีดจะไม่โดนเขาตายนะครับ รวงที่2รวงที่2ตัดเรียบร้อยครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเช็คหานางพญาของผึ้งนะครับ1รังจะมีแค่1ตัวนะครับ นี่ครับเราเจอนางพญาผึ้งแล้วนะครับเขาอยู่ที่อาศัยอยู่ที่รวงนี้ครับ เห็นไหมครับตูดยาวๆตูดยาวๆเขาจะตัวใหญ่กว่าผึ้งงานทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราจับนางพญาได้แล้วนะครับเราก็เอามาขังไว้ในกัก ครับ ต้องค่อยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหนีบเขาตายนะครับ เอานี่หลุดออกมาครับเห็นไหมครับที่มือด้านขวา นางพญา เราจับใหม่ครับจับใหม่ พอจับได้แล้วเราก็เอาจุกปิดเลยครับ จุกปิดไว้ไม่ให้เขาออกมานะครับ เราจะขังเขาไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่านางพญานะครับจะคอยสั่งงาน สั่งการคุมประชากรของผึ้งในรังนี้นะครับ โดยการ ปล่อยฟีโรโมนนะครับ ถ้านางพญาเขาบินหนีไปผึ้งงานทั้งหมดเขาก็จะบินตามไปด้วยนะครับ เราเลยต้องขังเขาไว้ในกักก่อน รวงที่3ครับ รวงที่3ออกมาแล้วครับ รวงรังของรังนี้นะครับ สีจะออกเหลืองทองเลยครับไม่รู้ไปโดนเกสร หรือ ยางไม้ชนิดไหนมานะครับ รังเขาออกเป็นสีทองเลย รวงที่4ครับ รวงที่4ตัดออกมาแล้ว อันนี้เป็นรวงสุดท้ายครับรวงสุดท้าย เล็กๆนะครับรวงสุดท้าย เรียบร้อยครับทั้งหมดได้มา5รวงนะครับ พอตัดออกมาเรียบร้อยแล้วได้นางพญาแล้ว เราก็จะทำการเซตรวงนะครับเซตรวง ลงไม้คอนนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านอยากเห็นนางพญาครับ เพราะว่าน้อยคนมากที่จะเคยเห็นนางพญาผึ้งนะครับ เจ้าของบ้านเลยขอดูนิดหนึ่งครับ นางพญาผึ้งตัวเขาจะใหญ่นะครับ และหนึ่งรังมีตัวเดียวนะครับ เรามาเริ่มเซตรวงเลยนะครับเซตรวง เรานำไม้คอนนะครับไม้คอนที่ขึงลวดไว้ ที่จะ ช่วยยึดรวงเขาไม่ให้ร่วงหล่นนะครับ เราก็นำรวงมาวางเลยครับวางทาบเลย คอนนี้นะครับเราจะใช้สองรวงเลยนะครับ เพราะว่า รวง อันแรกและสุดท้ายของเขาอันนี้เล็กมาก เราก็เลยเซตเลย2รวงเลยครับอยู่ในคอนเดียวเลย จะได้ไม่เปลืองไม้คอนนะครับ จะได้เหลือไว้ให้เขาทำรังเพิ่มเติมได้เยอะขึ้นนะครับ เราก็จัดวางตำแหน่งให้ดีๆครับ เวลาเรายึด หนังยาง ไว้แล้วเวลาขนย้ายครับ จะได้ไม่ร่วงหล่นนะครับถ้ารังร่วงหล่นมาตอนขนย้ายนะครับจะเสียหายหนักมากเลยครับ เราวางเรียบร้อยแล้วเราก็เอาหนังยางนะครับ หนังยางรัดประคองเขาไว้ครับ ประคองเขาไว้ไม่ให้หล่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอามือกดรวงเขาเบาๆนะครับ ให้เนื้อรวงเขาอมไปในเส้นลวดนะครับ จะได้ไม่กระทบกระเทือนเวลาขนย้ายนะครับ แล้วก็มัดหนังยางนะครับมัดหนังยางให้แน่นหนาครับ ใช้ประมาณ รวงหนึ่งก็ใช้ประมาณ2เส้น3เส้นนะครับ เมื่อผึ้งเขาเริ่มสร้างรังต่อ เขาก็จะกัดหนังยางหลุดออกมาเองครับ เขาก็จะกัดหนังยางขาดออกมา รวงแรกใกล้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ไว้ในกล่องนะครับ พักเขาไว้ก่อน พักเขาไว้ในกล่องเลย จากนั้นเราก็มาเซตรวงต่อไปกันนะครับ เห็นไหมครับ รวงของรังนี้นะครับมีตัวอ่อน ซึ่งกำลังใกล้จะเกิดแล้วครับ ด้านนี้ รวงนี้มีน้ำหวานนะครับน้ำหวาน มีหัวน้ำหวานอยู่หน่อยนึงนะครับ มีหัวน้ำหวานอยู่หน่อยนึงเราก็จะ ตัดนะครับตัดออก ให้เจ้าของบ้านชิมครับ เจ้าของบ้านเขาก็อยากชิมนะครับว่ารังผึ้งที่บ้านเขาเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง เราเฉือนแต่หัวน้ำหวานนะครับที่ผึ้งเขาสะสมไว้ เฉือนออกนะครับ ส่วนพวกตัวอ่อน ดักแด้แล้วก็ไข่ ของผึ้งนะครับเราก็จะมาเซต เข้าไม้คอนนะครับ เพื่อให้เขาจะได้ไปขยาย พันธุ์ขยายประชากรของเขา คอนที่2นะครับเราก็มัดหนังยางได้เลยนะครับ มัดหนังยางแล้วก็ค่อยๆกดเบาๆนะครับให้ รวงเขาอมไปในเส้นลวด เราก็มัดให้แน่นหนานะครับ กันรวงหล่นนะครับ รังนี้นะครับรังนี้ไม่มีทีมงานมาช่วยนะครับ เราทำกัน2คนสบายๆครับ คอนที่2เรียบร้อยครับลงกล่องเรียบร้อย อันนี้คอนรวงที่3นะครับ มีหลอดนางพญาครับหลอดนางพญาเราเด็ดออกเลยครับกันนางพญาตัวใหม่เขาออกมานะครับ แล้วเขาจะพาประชากรแยกรังไป สร้างรังใหม่อีกรังหนึ่งนะครับ เราเลยเด็ดออกก่อนเลย เพื่อที่เขาจะได้โฟกัสกับการ เสริมสร้างรักษาแผลที่เราตัดออกนะครับของรังนี้ เขาจะค่อยๆปรับปรุงรวงรังของเขานะครับให้แข็งแรงแน่นหนาต่อไปนะครับ มาก่อนที่3เราก็รัดหนังยางนะครับ รัดหนังยางกันหล่นนะครับเวลาขนย้าย เราไม่ทิ้งสักรวงเลยนะครับเราเอาไปหมดเลยครับเพราะว่าแต่ละรวงมีไข่ตัวอ่อนและดักแด้ของเขานะครับ เราก็จะนำไปเลี้ยงต่อนะครับ ขอนที่3เรียบร้อยครับใส่กล่อง ใส่วางไว้ในกล่องนะครับ อันนี้รวงสุดท้ายครับรวงสุดท้าย ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หลังนี้เราเซตแค่4คอนนะครับ คอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ค่อยๆวางค่อยๆกดนะครับให้อมไปในลวดนะครับรังของเขา กดเบาๆนะครับ เอาฝ่ามือกดค่อยๆกดเบาๆเดี๋ยวพอรวงเขานิ่มมากครับเขาจะค่อยๆอมไปเอง จากนั้นเราก็มัดหนังยาง เสริมไว้นิดนึงครับกันหล่นเวลาขนย้าย มัดหนังยางสัก4เส้น4เส้นก็เหลือเฟือแล้วครับ เวลาขนย้ายรถเลี้ยวรถตกหลุม รถกระโดดเขาก็ยังช่วยพยุงอยู่ ไม่ให้รวงหล่นนะครับ เรียบร้อยครับเราเซต ทั้ง4คอนเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาคอนที่เหลือนะครับคอนที่เหลือจะไม่มีลวดนะครับจะไม่มีลวดขึงไว้ เดี๋ยวเขาจะสร้างรวงรังเพิ่มขึ้นมาเอง เขาจะสร้างรวงรัง ตามคอนนะครับตามคอนแนวยาว ขึ้นมาใหม่ กล่องนี้เราก็ใส่ไป10คอนนะครับ กล่องของเราทุกกล่องนะครับไซส์จะเท่ากันหมดนะครับ เวลาเราแยกขยายพันธุ์เราจะย้ายคอนจากกล่องนี้ไปใส่กล่องหนึ่ง มันก็จะ เท่ากันแล้วมันก็จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายครับสะดวกต่อการขยายพันธุ์ผึ้งนะครับ เราใส่ครบ10คอนแล้วจากนั้นเราก็นำนางพญาที่เราจับได้เมื่อกี้นะครับ นำมาวางไว้ด้านบนนะครับ เราก็เอาหนังยางหนีบเขาไว้หน่อยเวลาเราขนย้ายเขาจะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เราก็ขังเขาไว้อย่างนี้เลย ประมาณ4วันครับเราขังเขาไว้สัก4วันจากนั้นเราค่อยมาปล่อยเขาออกมา ให้เขาชินกับบ้านใหม่และสถานที่ที่เราจะไปตั้งใหม่ก่อนนะครับ ถ้าเรารีบปล่อยออกมาเขาหนีแน่นอนครับ เราวางนางพญาเรียบร้อยครับเราก็โกยเลยครับโกยลูกๆของเขา โกยลูกๆของเขาประชากรของเขานะครับ เข้าไปในกล่อง เข้าไปยังบ้านใหม่ของเขานะครับ รวงเก่านะครับรวงเก่าเขาจะมีเศษรวงอยู่ที่ติดอยู่กับกระถางนะครับ เราต้องขูดออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นผึ้งเขาจะไม่ย้ายจากในกระถางนี้ออกมายังรังใหม่นะครับ เราขูดเศษรังเขาออกให้หมดเลยครับ เพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นของรวงรังของเขานะครับ เขาจะได้ค่อยๆเคลื่อนย้ายพลของเขา พลทหารผึ้งงานของเขานะครับเข้าไปในกล่องที่เราเตรียมมานะครับ ค่อยๆขูดออกนะครับ จากนั้นขูดหมดแล้วนะครับ เราก็โกยประชากรของเขาออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ จับประชากรเขามานะครับ ให้เขาไปดูแลแม่ของเขาครับ ทำความคุ้นเคยกับรังใหม่นะครับ เมื่อเราจับผึ้งลงกล่องแล้วนะครับเราก็ต้องเอาประชากรเข้าไปให้หมดนะครับ ถ้าเหลือไว้เขาไม่มีนางพญาคอยสั่งการคอย ควบคุมนะครับ เขาก็จะค่อยๆตายไปนะครับ ตามอายุขัยของเขา ดังนั้นเราต้องเอาประชากรเขาไปให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่เขาจะเร่งสร้างรังใหม่ เราเขย่าเขาออกมาให้หมดเลยนะครับ จากในกระถางต้นไม้นะครับ เมื่อออกมาได้เยอะแล้วนะครับ เราก็จับใส่กล่อง จับเข้าใส่กล่องนะครับ ตอนนี้เราก็เด็กๆนะครับ เด็กๆอยากลองจับผึ้งนะครับ อันนี้ใช้มือเปล่าเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าผึ้งเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับ บางคนแพ้โดนต่อยอาจถึงตายได้นะครับ เราจะฝึกให้เด็กๆนะครับ ไม่กลัวผึ้งนะครับ ว่าถ้าเราเข้าใจเขาช่วงจังหวะไหนเราจับเขาได้ ช่วงจังหวะไหนเราควรอยู่ห่างๆเขา ช่วงจังหวะนี้เราจับเขาได้ เพราะว่าเขาไม่ดุแล้วครับ เพราะเราจับนางพญาเขาได้ เราควบคุมนางพญาเขาให้อยู่ในกล่องนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายกลับบ้านได้เลยครับ